แล้วคุณตัวนี้
<laughs> เอาไปเอามาดิผ้าเหมือนชาแนลอ่ะจบ ไปเอามา ชุดนอนอยู่ในตะกร้าไง โอ้มาเลย เฮ้ยมึงเสร็จยังวะ เออเท่าไหร่ ลดราคาไปเลยจบ
มีตัวนี้อย่างมีตัวเดียว
แจ้งดิแจ้งเขาดิออย
สองสี่ศูนย์ค่ะ พินสองสี่ศูนย์
พร้อมยัง อีเป้
ไปไว้ก่อนนะ
มึงหยุดมามาชมกูว่า so pretty ดิแน่จริงเปิดซวยดิแน่จริงเปิดรวยคุยมาให้กูดูดิ ก่ออกสิบเก้าผ้าล่องสิบสี่ขายแม่งอยู่นั่นน่ะ นี่ยี่สิบกว่าเอ้ยเพลงอะไร มา
ได้ไหมคะนี่
อืมดูคนเดียวไปเลยไม่ต้องให้ใครดู เท่าไหร่ เออไม่มึงเอาขึ้นก่อนอันเนี้ยก่อนอันอื่นจะเอาออกอะเอานี้ขึ้นก่อน เท่าไหร่
บอกไม่เยอะผิวเลย
เอาเบอร์หนึ่งมาก่อนเอาขายแม่งเจ็ดสิบห้าบาทพอไป
หนึ่งค่ะ
เจ็ดสิบห้า